สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ ติดตามข่าวกันต่อค่ะพี่น้องค่ะทางโซเชียลถือว่าโด่งดังเหมือนกัน ซึ่งน่าสนับสนุนอย่างที่ว่าตามที่หัวข้อมาดามหน่อยขึ้นหัวข้อว่าชั่วข้ามคืนกว่า 6 ล้านตายาย ลุงป้าจะเท่าไหร่ เหตุการณ์ไหนน่าจะสนับสนุนลุงป้านี่ก็หมายถึงลุงพลป้าแตนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะโอเค ตอนนี้เรามาคุยเรื่องตายายก็ต้องขอบคุณไปทาง FC ที่คอมเมนต์ใต้คลิปคลิปก่อนหน้านั้นมาดามหน่อยทำคลิป แล้วก็มี FC มาคอมเมนต์ให้ข้อมูลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะพอดีมาดามหน่อยก็ได้คอนเทนต์พอดีคอนเทนต์เนี่ยถ้าสมมุติว่า ไม่มี FC บอกมา มาดามหน่อยก็ไม่ได้ข้อมูล เพราะว่ามาดามหน่อยไม่ได้ติดตามข่าวเผอิญมันยุ่งหลายเรื่องมันมีหลายเรื่องที่ทำก็เลยไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเท่าไหร่ นอกจากข่าวคราวของกกอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ FC คอมเมนต์มาบอกว่าตายายที่ไปรายการ ไปจับบัตรคิวขึ้นเงินนั่นแหละค่ะพี่น้องคะกรณีที่อะไรนะโครงการเราชนะนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ FC คอมเมนต์มาบอกว่ามีตายาย5-6 ล้านทะลุ 5-6 ล้านแล้วชั่วข้ามคืนอย่างที่ว่าอันนี้ก็ขอบคุณไปทาง FC ที่คอมเมนต์ใต้คลิปมาดามหน่อยคลิปก่อนหน้านี้แหละค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณได้คอนเทนต์พอดีโอเค เรามาคุยกันกับพี่น้องคะกรณีที่ ช่วง ระยะ ต่างๆที่มาดามหน่อยทำคลิปนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับลุงพลอย่างที่ว่า กรณีเงินฟงเงินฝากอะไรยังไง ก็จะมีสองแง่สองมุมอย่างที่ว่าบางคนก็บอกว่าทำไมถึงมีการโอนเงินให้ลุงพลป้าแตนอย่างงู้นอย่างนี้อะไร เราก็ว่าไปนะพี่น้องเนาะอันนั้นก็คืออย่างที่บอกมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเข้าใจอยู่ ที่เอามาเปรียบเทียบมันก็สามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบได้แหละค่ะพี่น้องขาแต่มันก็อย่างที่บอกไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกกรณีโอนเงินเข้าให้ มันก็อยู่ที่เงินของเขาเขาอยากให้ใครก็พอใจให้ใครก็ว่าไป อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่มาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสู่ฟังอย่างนี้ค่ะพี่น้องคะกรณีสองตายาย กรณีสองตายายที่มีคนไปอยู่ ไปเห็นแล้วก็มีการถ่ายคลิปลงทาง Facebook อย่างที่ว่าแล้วก็โมถูกมาแชร์กันทางโซเชียลหลังจากนั้นแล้วก็มีการช่วยตายายกว่า 6 ล้านอย่างที่ว่าเป็นคนกำแพงเพชรตากับยายที่มีการป้อนข้าวกันนะคะพี่น้องคะในคลิปที่เราเห็นเขาแชร์ทางโซเชียลพอ FC มีการคอมเมนต์บอกมาดามหน่อยมาดามหน่อยก็เลยเข้าไปดูไปติดตามข่าวก็เลยเอามาเล่าสู่ฟังนี่แหละค่ะพี่น้องคะสรุปว่าตายายสองคนนี้ ถ้าเราเห็นป้อนข้าวก็จะเหมือนกับว่าสามีภรรยากันที่จริงแล้วก็คือเป็นคู่แม่ลูกค่ะพี่น้องค่ะแม่นี่อายุแปดอันนี้คือตามข่าวค่ะพี่น้องค่ะแม่นี่อายุ 81 ปี ส่วนลูกชายที่แม่ป้อนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอายุ 62 ปี เป็นคนกำแพงเพชรเดินทางมากว่า 35 กิโล เพื่อที่จะมาตั้งแต่ตี 3ตี 4เพื่อที่มาเพราะก่อนหน้านั้นตายายบอกว่ามารอคิวแต่ไม่ทันแต่ตอนนี้วันนี้ที่มานี่มาตั้งแต่ตี 3ตีมาถึงตั้งแต่ตี 3ตี 4ห่อข้าวมากินด้วยแล้วก็มารอเอาบัตรคิวนั่นแหละค่ะโครงการเราชนะที่ได้เงิน 7,000 นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มีการป้อนกันเขาก็เลยแชร์ลงทางโซเชียลมันก็เลยเป็นที่มากระพือฮือหึมแล้วก็อย่างที่มาดามหน่อยมาเปรียบเทียบว่าคนที่โอนมาให้หลังจากที่มีการแชร์ลงแล้วก็มีการช่วยเหลือตายายค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็สรุปง่ายๆว่าตอนนี้ตายายได้กว่า6ล้านอันนี้คือข่าวทางไทยรัฐทีวีค่ะพี่น้องค่ะได้กว่า6ล้านแล้วก็ทางนายอำเภอทางผู้ที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปหาตายายเข้าไปแล้วก็ไปขอปิดบัญชีแล้วก็ไปจัดการพวกนี้เพราะว่าตายายก็ถือว่าแก่แล้วจริงๆแล้วตายายเขามีลูกมีหลานเหมือนกันล่ะค่ะเพียงแต่ว่าทุกคนก็กตัญญูเหมือนกันแต่เขาก็ทำมาหากินของเขาแล้วก็ตายายก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายก็อยู่กินไปปกติของชาวบ้านธรรมดานี่แหละแต่ตอนนี้เงินมันเข้าไปถึงตั้ง6ล้านกว่าเพราะมีคนแชร์เลขที่บัญชีแล้วก็คนนั้นคนนี้ช่วยไปชั่วข้ามคืนอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขาแค่วันเดียวเองได้กว่า6ล้านแล้วก็ทำการปิดบัญชีแล้วก็ท่านนายอำเภอเข้าไปก็ไปจัดการให้ว่าโอเคจะมีการสร้างบ้านจะมีการซื้อที่หาที่สักที่หนึ่งเพื่อที่จะ สร้างบ้านให้ตากับยายแล้วก็ให้ยายเปิดบัญชีโอนบัญชีไปตรงนี้แล้วก็ให้ ยายมีลูก2คนก็บอกว่าให้ลูก2คนนี้เป็นผู้ดูแลแล้วก็เอาชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันหรืออะไรนี่แหละก็คือไปร่วมในบัญชีต้องมีการเบิกจ่าย3ใน4อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือเป็นการจัดการบอกเห็นบอกว่าจะมีการสร้างบ้านให้ตายายแล้วก็จะ ทำอาชีพเพื่อทำมาหากินอาจจะเป็นประมาณว่า ขุดสระเลี้ยงปงเลี้ยงปลาอะไรยังไงประมาณนั้นแหละค่ะคือทางเจ้าหน้าที่ทางราชการเขาเข้าไปจัดการนี่คือเป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องค่ะเป็นระบบระเบียบถือว่าเป็นสิ่งที่ดีทำไมมาดามหน่อยถึงบอกว่าเอามาเปรียบเทียบกับลุงป้ากรณีของลุงพลป้าแตนอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ลุงป้าเปิดบัญชีรับบริจาคแล้วก็คิดว่ามีหลายบัญชีเพราะว่ามีFC มีการแชร์เลขที่บัญชี มันก็คงจะมีเงินเยอะนี่คือสิ่งที่สงสัยมันก็คงจะมีเงินเข้าเยอะเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอก ชาวไทยนะพี่น้องเนาะเป็นคนใจดีเป็นคนใจดีเป็นคนเขาเรียกอะไรเห็นคนลำบากหรือเป็นคนใจดีนั่นแหละค่ะเป็นคนขี้สงสารประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะไม่ว่าใครอะไรที่ลำบากยากจนเห็นลงในโซเชียลแล้วก็มีการช่วยมาดามหน่อยก็เลยหยิบยกมาเปรียบเทียบตายายชั่วข้ามคืนได้ตั้ง6ล้านกว่าแล้วลุงพลป้าแตนมีหลายบัญชีมีการช่วยเพราะว่าคนที่เขาช่วยนี่เขาคือช่วยพ่อเห็นความลำบากยากจนของลุงป้าแต่ก่อนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ตายายชั่วข้ามคืนได้6ล้านกว่าโอเคปิดบัญชี แต่ลุงพลป้าแตนยังไม่มีการปิดบัญชียังไม่มีนู่นไม่มีนี่แล้วก็มีหลายบัญชีอย่างที่บอกเพราะว่ามี FC เขามีการเอาบัญชีไปลงก่อนหน้านั้นนานแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างที่ว่าเราก็สงสัยว่ามันน่าจะได้มากกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้คือเป็นข้อสงสัย แต่ขณะเดียวกันระหว่างใครควรที่จะน่าจะสนับสนุนก็อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะกรณีของตายายโอเคนั่นก็คือตายายทางโซเชียลเขาช่วยจริง เพราะว่าเหตุการณ์ที่เห็นแล้วลำบากยากจนเห็นซาเล้งขับกลับบ้านไปนักข่าวไปตามก็ยังไม่เจอเพราะว่าซาเล้งยังไม่ถึงบ้านสุดท้ายว่าซาเล้ง รถซาเล้งรถพ่วงบ้านเรานั่นแหละค่ะพี่น้องรถพ่วงขางนั่นแหละค่ะพี่น้องคะสองตายายไปประมาณว่ารถเสียแล้วก็ไปเจอกันที่ร้านซ่อมอย่างที่ว่านั่นคือเป็นสิ่งที่น่าจะสนับสนุนน่าจะสนับสนุนเพราะว่าอะไรตายายมีเงินใช้ไปตลอดชีวิตก็ถึงว่าได้ลูกหลานก็จะได้ต่ออย่างที่ว่าเพราะว่าเขาก็บอกว่าลูกหลานก็คือกตัญญูอยู่แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทางราชการเข้าไปเพื่อช่วยเหลือก็ถือว่าโอเคแหละค่ะพี่น้องคะแต่คราวนี้ลุงพลป้าแตนล่ะลุงพลป้าแตนล่ะยังไม่ได้แก่ยังไม่ได้เฒ่ายังไม่นู่นไม่นี่ก็มีการโอนเงินโอเคมีการสงสารเงินเขาก็อย่างที่ว่าเขาอยากโอนให้ใครก็อย่างที่ว่าได้แต่เราก็เปรียบเทียบใครคนที่น่าจะสนับสนุนลุงป้าเขาก็ยัง มีอายุยังน้อยหลัก40เองเนี่ยมันก็ควรที่ทำมาหากินอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะควรที่จะทำมาหากินบาง FC บางคนก็บอกว่าควรที่ทำมาหากินได้แล้วไม่ควรที่จะมานั่งแบมือขอไม่มีอาชีพไม่มีการงานอะไรยังไงคดีก็คือเรื่องของคดีไปเพราะว่าการที่เป็นคดีของลุงพลเนี่ยก็หมายถึงว่าคดีเป็นสิ่งที่ลุงพลป้าแตนทำให้มันเกิดคดีนั่นแหละค่ะพี่น้องคะไม่อยู่เมาะๆแม่ๆอย่างที่ว่ามันก็เลยกลายเป็นแบบนี้แต่ที่สำคัญก็คือเงินโอนมันเท่าไหร่มันต้องมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่าตากับยายโซเชียลอย่างที่บอกคนไทยสงสารขี้สงสารก็โอนเข้าให้แค่ชั่วข้ามคืนวันเดียวเอง2วันเองก็ปาเข้าไป6ล้านกว่าแต่ถ้าลุงพลป้าแตนขนาดนั้นเป็นปีที่แล้วมันน่าจะได้เท่าไหร่มันน่าจะน่าคิดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มาดามหน่อยก็มาเปรียบเทียบมาเล่าให้ฟังก็ขอบคุณไปทาง FC ที่คอมเมนต์ใต้คลิปบอกว่า ตายายชั่วข้ามคืนเนี่ยได้เงินตั้ง 5-6 ล้านแต่ตอนนี้ก็ถือว่าปิดบัญชีเพราะว่าทางราชการเข้ามาจัดการให้ถือว่าโอเคค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะสนับสนุนตายายไม่ว่าใครทั่วประเทศก็มีแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าชาวไทยช่วยกันแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่ามีคนหลายคนที่ยังรอโอกาสรอการช่วยเหลือจากพี่น้องชาวไทยไม่ว่าชาวไทย ที่อยู่ต่างประเทศนอกประเทศในประเทศอะไรก็ตามก็มีเยอะแยะไม่ว่าเด็กด้อยโอกาสไม่ว่าอะไรยังไงก็มีคนมีการที่รอความช่วยเหลือถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นที่สนับสนุนละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือโซเชียลนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดละค่ะพี่น้องค่ะเราสามารถที่จะเห็นกันทั่วโลกว่าใครเป็นอะไรยังไงใครลำบากยากจนอะไรยังไงก็ถือว่าชื่นชมค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอันนี้หยิบยกมาอันนี้ควรจะสนับสนุนยินดีด้วยดีใจด้วยนะคะพี่น้องนะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ